เรียนท่านผู้ฟัง ช่วงระหว่างการอ่านเปลี่ยนหน้าหนังสือ จำเป็นต้องอ่านให้ต่อเนื่องข้ามไปอีกหน้า เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ต้องขออภัยในความไม่สะดวก สำหรับท่านที่อ่านหนังสือพร้อมไปกับเสียงผู้อ่าน คำปรารภ หน้า คอระฆัง ย่อหน้าที่ 2 ถึงราวพุทธศักราช 450 คณะสงฆ์ในเกาะลังกาพิจารณาเห็นว่า ความทรงจำของมนุษย์โดยทั่วไปเสื่อมลง พระไตรปิฎกที่สืบทอดกันมาแบบมุขปาฐะนั้น หากไม่ได้มีการจดจารึกลงเป็นตัวอักษรไว้ การต่อไปภายหน้าก็อาจจะลบเลือนเสื่อมสูญไปได้ ฉะนั้น คณะสงฆ์ในเกาะลังกา จึงได้ประชุมกันทำสังคายนาพระไตรปิฎก คือตรวจชำระและจารึกลงเป็นตัวอักษรในใบลาน ก่อให้เกิดมีคัมภีร์พระไตรปิฎกขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก คัมภีร์พระไตรปิฎกที่เกิดขึ้น ณ เกาะลังกาในครั้งนั้นก็คือ พระไตรปิฎกภาษามคธ หรือภาษาบาลี ที่จารึกลงในใบลานด้วยอักษรสิงหล คืออักษรภาษาของชาวลังกา เมื่อพระพุทธศาสนาแผ่ขยายจากลังกาไปสู่ประเทศต่างๆ เช่น มอญ พม่า ไทย ลาว ประเทศต่างๆที่รับพระพุทธศาสนาไปจากลังกา ก็ได้คัดลอกหรือถ่ายทอดพระไตรปิฎกภาษาบาลีไปจากลังกา โดยการคัดลอกลงในใบลานด้วยอักษรในภาษาของตน จึงทำให้เกิดมีพระไตรปิฎกภาษาบาลี ฉบับอักษรมอญ ฉบับอักษรพม่า ฉบับอักษรไทยเป็นต้นขึ้น สำหรับในประเทศไทยสมัยโบราณ นิยมเขียนภาษาบาลีด้วยอักษรขอม ฉะนั้น คัมภีร์พระไตรปิฎกของไทยโบราณ จึงเขียนลงในใบลานด้วยอักษรขอม มาถึงสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎสมมุติเทวาวงศ์ และทรงผนวดเป็นพระภิกษุอยู่ ได้ทรงประดิษฐ์แบบอักษรเพื่อใช้เขียนภาษาบาลีแทนอักษรขอมขึ้น เรียกว่า หนังสืออริยกะ มีลักษณะคล้ายอักษรวิธีโรมัน สำหรับใช้เขียนและใช้พิมพ์ภาษาบาลีแทนอักษรขอม หนังสืออริยกะนี้ได้ใช้แพร่หลายอยู่ในหมู่พระสงฆ์ธรรมยุตครั้งกระนั้น แต่เมื่อพระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงลาผนวดเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แล้ว ความนิยมในการใช้หนังสืออริยกะก็จืดจางลงจนเลิกไปในที่สุด ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ก็ได้ทรงพระราชดำริแบบอักษรไทยสำหรับใช้เขียนภาษาบาลีขึ้นอีก เรียกว่าแบบการยุทธ ซึ่งได้เริ่มใช้มาตั้งแต่รัชกาลที่ 4 และได้ใช้เป็นแบบในการพิมพ์พระไตรปิฎกอักษรไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นการพิมพ์พระไตรปิฎกของพระพุทธศาสนาเถรวาทเป็นเล่มหนังสือขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก